เอาแมกมากับลาวามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนแล้วเป็นยังไงมั่งครับผม
อ๋อตอนแรกนะตอนแรกทุเรียนเนี่ยใบมันจะเหลืองมันจะเหลืองแบบที่มันเป็นโรคนั่นน่ะต้นนู้นเป็นโรค
ครับ ใบเหลือง
แล้ว พอพ่นมาเนาะก็มาเดินดูใบมัน
ครับ
ใบมันก็ใหญ่ขึ้นแล้วก็แมลงก็ไม่มีนะ
ครับ
แล้วก็ธรรมดาแล้วก่อนนั้นอ่ะใบมันจะพันกันก็คือว่ามันจะเป็นอะไรอ่ะลาเพลี้ยไก่แจ้อะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็อะไรเพลี้ยไฟ
อืม
ตั้งแต่พ่นมาป้ามาเดินดูตลอดเลยมันไม่มีป้าเดินดูตั้งหลายที่แล้วเนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ยมันไม่มีที่ว่าใบพันใบรอยแมลงกินอะไรไม่มีแล้วมันก็เขียวนานนะเมื่อก่อนนี้มันจะเขียวแป๊บเดียว
ครับ อืม
แล้วมันก็จะออกใบซีดๆเหมือนเดิมแต่
อืม
ตั้งแต่พ่นมาเนี่ยยังไม่หายเขียวเลยก็พ่นมานานแล้วนะเดือนหนึ่งอาจจะพ่นทีหนึ่ง
อืม โหพ่นทีเดือนละครั้งด้วยเหรอ
เดือนละครั้ง
นั่นหนอนเพลี้ยแมลงไม่กวนเหรอ
เนี่ยมันไม่มีนะป้าก็เดินดูตลอดเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีเลยเนี่ยทุกต้นไม่มีเดินดูได้เลยตอนนี้ใบมันจะไม่เขียวจัดแบบนี้ใบจะออกซีดๆหน่อยมันจะเป็นก้านธูปเป็นก้านธูปแล้วก็ใบมันจะพันกันเนาะ
อืม
ใบจะพันกันแล้วคราวนี้ก็ตัดสินใจดูในเฟซนั่งดูไปนั่งดูมาไปเจอเขาโฆษณาอยู่หน้าจอ
ครับ ครับ
พอสั่งมาดูมันก็ถูกใจ
ถูกใจเลยใช่ไหม
ก็ถูกใจที่ใช้เนี่ยก็ถูกใจ
อืม
จ้ะ
ฉีดมาทั้งหมดกี่รอบแล้วครับคุณพี่
สองรอบค่ะ
สองรอบเอง
ค่ะ
ห่างเป็นเดือน แต่ก็แมลงไม่มีก็ถือว่าโอเคเลยนะ
แต่ก็เนี่ยก็ดูเนี่ยป้าก็มาเดินดูตลอดเลยเนี่ยมันไม่มีเนี่ย
ครับ
มันงามมันเขียวเขียวเข้มเนี่ยเขียวถูกใจ
อืม แต่เขียวเข้มดีจริงๆเลยนะ
เขียวถูกใจเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าโกหกดูของแท้
<laughs> ของแท้ของแท้
<laughs> ดูของแท้นี่
อืม
<laughs> มันเป็นเหมือนกันทุกต้นเนี่ย
เป็นเหมือนกันทุกต้นเลยใช่ไหม
ทุกสวนเลยของป้ามีพันกว่าต้นนะ
อืม ครับผม
พันกว่าต้นมันมีต้นเล็กต้นใหญ่เนาะ
ครับ
อันนี้เราพามาดูต้นใหญ่เดี๋ยวจะพาไปดูปี5 เดือน
ครับผม
ปี5 เดือนก็ใบมันเหมือนกัน
อืม
อันนี้จะออกเขียวเข้มแต่ต้นเล็กใบมันจะออกมัน
ครับ อืม
จ้ะ
เดี๋ยวได้ผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยไหมนอกจากแมกมาลาวา
มันจะมีไปซื้อยาเพียมาใส่อันนี้แหละแล้วก็ใส่ปุ๋ยดินปุ๋ยดินนี่ใส่อยู่
โอ้ ครับผม
จ้ะ
ทางปุ๋ยทางใบให้ปุ๋ยลาวาอย่างเดียว
จะให้ลาวากับเพีย
อืม กับยาฆ่าแมลง
จ้ะ
อุ้ยแต่ใบก็สวยเขียวเข้มอย่างที่คุณพี่ว่านะ
แต่ก็ถูกใจอยู่นะ
ครับ
<laughs>
ผมเห็นผมก็ถูกใจนะ <laughs> ที่นี่อยู่ที่อำเภอ
อำเภอบ่อไร่ตำบลบ่อพลอยอันนี้บ้านตากแว้งค่ะแมกมาลาวาเยี่ยมจริงๆ
จังหวัดตราด